สนับสนุนโดย Yanhee Vitamin Water น้ำกระชายขาวผสมวิตามินซี มีวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อขวด
หกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีอยู่กับ TNN ข่าวเช้านะครับเอ่อมาดูกันเรื่องของยูเครนรัสเซียนะครับประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับได้เดินทางด้วยรถไฟข้ามพรมแดนเข้าสู่โปแลนด์ครับนับว่าเป็นการเยือนโปแลนด์ อย่างเป็นทางการนะครับโดยเซเลนสกี้เนี่ยได้ขอบคุณโปแลนด์ที่เป็นพันธมิตรที่แบบไม่ธรรมดานะฮะเป็นพันธมิตรแบบแนบแน่นเพราะว่าเขาถือว่าเป็นโต๊ะโผหลักเลยในการที่จะโน้มน้าวให้กลุ่มพันธมิตรเนี่ยนะครับดำเนินการตามคำร้องขอของทางยูเครนนั่นเองนะฮะถือว่าเป็นเบอร์รองจากทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็อังกฤษนะครับเพราะว่าโปแลนด์เนี่ยถือว่าเป็นชาติที่ใหญ่นะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความสนิทแนบแน่นกับทางประธานาธิบดียูเครนเซเลนสกี้นั่นเองนะครับ ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนเดินทางเยือนโปแลนด์ประเทศเพื่อนบ้านในวันพุธตามเวลาท้องถิ่นครับพร้อมทั้งขอบคุณโปแลนด์สำหรับความช่วยเหลือโดยบอกว่าโปแลนด์ก็จะกลายเป็นหุ้นส่วนสำคัญในความพยายามบูรณะฟื้นฟูครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นเมื่อความขัดแย้งยุติลงนะครับ ทางนี้โปแลนด์วางฐานะเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่แนบแน่นที่สุดของยูเครนโดยบางโอกาสเนี่ยก็มีบทบาทเป็นผู้นำในการโน้มน้าวพันธมิตรที่ยังลังเลใจในการจัดหาความช่วยเหลือด้านอาวุธหนักให้กับทางยูเครนนั่นเอง และในวันพุธที่ผ่านมาประธานาธิบดีอันแชร์ดูดาของโปแลนด์ประกาศว่าโปแลนด์จะส่งเครื่องบินขับไล่มิก ยี่สิบเก้า จำนวน สิบสี่ ลำให้กับยูเครน เซเลนสกี้ซึ่งมีกำหนดเข้าร่วมการประชุมเศรษฐกิจในช่วงของค่ำวันพุธได้เชิญนักธุรกิจโปแลนด์เข้าไปในยูเครนเพื่อหาลู่ทางการลงทุนในตลาดยูเครนรวมถึงผลักดันการบูรณะฟื้นฟูยูเครนด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนประธานาธิบดีอันแชร์ดูดาของโปแลนด์บอกว่าโปแลนด์กำลังทำงานเพื่อผลักดันความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นสำหรับยูเครนที่การประชุมสุดยอดขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้ที่จัดขึ้นในกรุงวิลนีอุสเมืองหลวงลิทัวเนียในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยเช่นกันนะครับ โปแลนด์ถือว่าเป็นชาติพันธมิตรที่ใกล้ชิดของยูเครนมีบทบาทสำคัญครับในการสนับสนุนยูเครนทั้งด้านการเมืองการทหารนอกจากนี้โปแลนด์ยังเป็นบ้านพักชั่วคราวให้แก่ผู้ลี้ภัยชาวยูเครนกว่า หนึ่งล้านหกแสน คนในช่วง สิบสาม เดือนที่ผ่านมาของความขัดแย้งไม่เพียงแค่นั้นโปแลนด์ซึ่งเป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้ก็ยังมีส่วนสำคัญในการโน้มน้าวชาติมหาอำนาจตะวันตกให้ส่งรถถังแล้วก็อาวุธอื่นๆช่วยยูเครนอีกด้วย คือต้องบอกงี้ฮะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในกลุ่มของนาโต้เองเนี่ยนะครับหรือว่าประเทศพันธมิตรของทางยูเครนเขาก็มีการส่งอาวุธอยู่แล้วแต่ว่าที่ ลังเลกันเยอะหน่อยก็คือเชิงอาวุธหนักฮะพวกรถถังนะครับหรือว่าเครื่องบินรบที่ หลายๆประเทศเองเนี่ยเขาก็ยังชั่งใจในการส่งไปอยู่นะครับหรือว่าก็จริงๆก็มีส่งกันไปบ้างนะฮะรถถังนะหรือว่าเครื่องบินเนี่ยนะครับเครื่องบินรบเนี่ยส่งไปแต่ว่า เอ่อโดยส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นเก่า <laughs> เป็นรุ่นเก่าที่ผลิตมานานแล้วนะฮะอยู่ใน คลังอาวุธนะครับหรือว่าคลังยุทโธปกรณ์ของทางชาติพันธมิตรต่างๆเขาก็ระบายกันออกมาแต่ว่าสิ่งที่เซเลนสกี้ร้องขอเนี่ยคือต้องการอะไรต้องการรถถัง แล้วก็เครื่องบินรบ ย้ำว่ารุ่นใหม่ รุ่นใหม่ล่าสุดอะไรเงี้ยเขาก็อ้างบอกว่าคือมันจะมีประสิทธิภาพที่ที่ดีกว่าแต่คือด้านหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็ต้องเอ่อประเทศพันธมิตรต่างๆเขาก็ต้องเผชิญกับแรงต้านภายในประเทศในสภาของเขาด้วยเช่นกันเพราะว่าคือพอให้เครื่องบินหรือว่ารถถังรุ่นเก่าเนี่ยยังพอที่จะเข้าใจได้เพราะว่าบางทีก็ใช้มาเป็นหลายสิบปีและบางตัวเนี่ยโอ้โหตั้งแต่สมัยสงครามเย็นเนี่ยเอามาให้ทางยูเครนเนี่ยเขาก็ไม่ว่ากันใช่ไหมแต่พอเป็นรุ่นใหม่ๆคือเครื่องบินรบนี่ ราคาสูงนะฮะสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาก็เลยแบบว่ายังชั่งใจกันอยู่เหมือนกันนะว่าจะให้กับทางยูเครนหรือไม่แต่โปแลนด์เนี่ยเขาก็สนับสนุนเต็มที่นะครับแต่ว่าเครื่องบินเนี่ย เอ่อ มิกยี่สิบเก้าเนี่ยก็ยังคงเป็นรุ่นที่แบบกลางๆนะไม่ได้ใหม่มากนะฮะก็โปแลนด์เขาก็ให้ไปกับทางยูเครนกันนะครับเนี่ยฮะบริบทของ สถานการณ์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นรวมทั้งล่าสุดเนี่ยกับการที่ทาง ฟินแลนด์เข้าเป็นสมาชิกของนางทางนาโต้เนี่ยนะครับก็ทำให้พรมแดนที่ติดกับทางรัสเซียเนี่ย ยาวขึ้นนะฮะยาวขึ้นกว่าแบบเกือบเลยสองเท่าตัวฮะ เนี่ยสองเท่าตัวนี่ก็เอ่อทำให้การประชิดพรมแดนของทาง กลุ่มนาโต้ก็จะทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าก็สามารถที่จะไปตั้งฐานทัพนะฮะ ติดตั้งอาวุธตรงแถวพรมแดนของทางรัสเซียระยะทางนี่ยาวขึ้นเยอะเลยนะครับอย่างที่บอกกันไปนะคือถ้ารัสเซียมีพันธมิตรเพื่อนบ้านที่สำคัญก็คือเบลารุส ยูเครนก็มีทางโปแลนด์เนี่ยแหละฮะ กลายเป็นพันธมิตรสำคัญนะครับในการที่จะผลักดันเพราะว่าบางทีเนี่ยกลุ่มพันธมิตรเนี่ยเขาก็ ตามภาษาชาวบ้านนะเฮโลกันตามอ่ะทีนี้คือถ้าเกิดจะไม่ช่วยก็กระไรอยู่แต่ถ้าจะใช้ช่วยเต็มที่ก็ยัง จะดีไหมอะไรเงี้ยโปแลนด์เป็นตัวนำตลอดเลยว่าต้องช่วยสิช่วยแบบเต็มที่สิอะไรเงี้ยเป็นเหมือนถ้าเปรียบเสมือนเป็นเพื่อนนี่ก็คือเป็นเพื่อนที่สนิทมากๆอะไรอย่างงี้
ค่ะเพราะว่าเป็นบ้านติดกัน
อ่า ใช่ใช่
นะคะ ทีนี้ก็ยังเห็นนะคะว่านาโต้มี สามสิบเอ็ด ชาติสมาชิกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่ามีใครกระทบ ก็เท่ากับกระทบทั้งหมด
อืม
สามสิบเอ็ด ประเทศ
ใช่
แล้วก็นาโต้สนับสนุนยูเครน
อืม
ในขณะที่รัสเซียเอง ก็มีส่วนในเรื่องของการที่ จะทำอย่างไรในการที่จะเข้าสู่การเจรจาสันติภาพก็มีคุยกับจีนไปก่อนหน้านี้
อืม ใช่ครับ
นะคะทีนี้ยังมีเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับยูเครนแล้วก็เกี่ยวกับจีนด้วยเนี่ยแหละนะคะที่เรารายงานตั้งแต่ต้นรายการคุณหมูบอกไปนะคะว่า
อืม
เอมานูเอลมาครง
อืม
ประธานาธิบดีฝรั่งเศสรวมถึง เออร์ซูล่าฟอนเดอร์เลเยน
ครับ
ซึ่งก็เป็นประธานคณะกรรมาธิการยุโรปมีกำหนดที่จะเดินทางไปที่จีนนะคะไปเยือนกรุงปักกิ่งจะไปเข้าพบหารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะคะหลักๆเนี่ยคือมีการหารือกันมองไปถึงเรื่องของประเด็นการค้าด้วยนะคะแต่ว่าทั่วโลกจับตาไปรวมถึงสื่อหลายสำนักที่มีการพูดถึงเนี่ยมองไปถึงสปอตไลท์นะคะก็คือการที่จะพูดคุยกันถึงวิกฤตในยูเครนด้วยเนี่ยแหละค่ะ
อืม อ่า
ประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสเดินทางเยือนจีนอย่างเป็นทางการเป็นเวลาสามวันพร้อมกับเออร์ซูลาฟอนเดอร์เลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปค่ะ ก็มีคณะผู้ติดตามด้วยนะคะซึ่งก็เป็นบรรดา ซี อี โอ มากกว่า ห้าสิบ คนซึ่งจะพบกับชุมชนธุรกิจฝรั่งเศสในจีนด้วย สำนักข่าวอัลจาซีรารายงานค่ะว่าสิ่งที่ผู้คนจับตามองคือครั้งนี้มี ซี อี โอ มากกว่า ห้าสิบ คนไปด้วยก็แน่นอนแหละก็คงมีการพูดคุยกันเรื่องการค้า แต่ที่สื่อรายงานคนจับตามองไปที่มาครงและฟอนเดอร์เลเยนจะหารือเรื่องวิกฤตในยูเครนค่ะกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ว่าจะหารือกันอย่างไรมากกว่า พร้อมทั้งระบุว่าซูซาแอนนาเฟเรนซีนักวิจัยจากสถาบันเพื่อนโยบายการพัฒนาและความมั่นคงแห่งสวีเดนได้เปิดเผยกับสำนักข่าวอัลจาซีราถึงประเด็นหลักก็คือทั้งคู่เนี่ยจริงๆแล้วต้องการจะได้รับการสนับสนุนจากประเทศจีนค่ะและต้องการจะให้จีนช่วยให้เกิดความคืบหน้าในเรื่องสันติภาพเพราะที่ผ่านมาจีนก็แสดงตัวว่าเป็นกลางและยังได้เสนอแผนสันติภาพ สิบสอง ข้อเพื่อยุติความขัดแย้งอีกด้วย การเยือนจีนของนายมาครงในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ที่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขณะที่เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนายโอลาฟโชลส์นายกรัฐมนตรีของเยอรมนีได้เดินทางมาเยือนจีนแต่ก็ถูกวิจารณ์อย่างหนักในยุโรปว่าเขาประนีประนอมกับจีนมากเกินไปจากการที่ตัวของเอ่อ นายกรัฐมนตรีเยอรมนีนั้นพยายามที่จะมุ่งเน้นในเรื่องธุรกิจเยอรมันมากกว่าการผลักดันให้จีนเข้าร่วมโต๊ะเจรจาในเรื่องยูเครนค่ะ ทางด้านของทำเนียบประธานาธิบดีฝรั่งเศสได้เปิดเผยว่าก่อนหน้าออกเดินทางตัวนายมาครงนั้นได้หารือทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐด้วยนะคะ โดยผู้นำทั้งสองแสดงความเต็มใจที่จะให้จีนเข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยเร่งให้มีการสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนในภูมิภาคดังกล่าวนี้ ทั้งนี้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนและยุโรปลดลงต่ำอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจากหลากหลายประเด็นเลยค่ะ ทั้งกรณีพิพาททะเลจีนใต้ ประเด็นซินเจียง ทิเบต รวมไปถึงไต้หวัน และการที่จีนลงโทษลิทัวเนียด้วย ซึ่งลิทัวเนียเองก็เป็นชาติสมาชิก อี ยู นะคะ การลงโทษลิทัวเนียนั้นมาจากกรณีสานสัมพันธ์ไต้หวัน ก็ทำให้นักวิเคราะห์คาดหวังว่าการเยือนจีนของทั้งมาครงและฟอนเดอร์เลเยนในครั้งนี้ จะถือเป็นก้าวแรกในการปรับปรุงความสัมพันธ์ระหว่างกันค่ะ
พูดถึงคำเตือนของจีนนะครับที่มีมาก่อนหน้านี้บอกว่าไม่อยากที่จะให้ประธานรัฐสภาของทางสหรัฐคนใหม่เข้าพบกับทางผู้นำของทางไต้หวันเนี่ยนะครับไม่เป็นผลฮะ เพราะว่าสุดท้ายก็ยังคงเป็นไปตามกำหนดการเดิมครับกับการที่ทางไช่อิงเหวินประธานาธิบดีของทางไต้หวันได้เดินทางไปเยือนที่ทางสหรัฐอเมริกาได้มีการพบปะหารือพูดคุยกับประธานรัฐสภาของทางสหรัฐอเมริกานะครับโดยไม่สนใจคำเตือนจากจีนฮะประเด็นหลักๆเนี่ยเรื่องของความสัมพันธ์ของเอ่อทั้งสองส่วนเนี่ยนะครับยังคงเดินหน้าอยู่อย่างต่อเนื่องครับสสเควินแมคคาร์ธีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐต้อนรับและพบหารือกับประธานาธิบดีไช่อิงเหวินของไต้หวันที่แคลิฟอร์เนียเมื่อวันพุธตามคาดหมายครับแม้ว่าจะมีคำขู่ตอบโต้การพบกันครั้งนี้จากจีนซึ่งอ้างว่าไต้หวันเป็นดินแดนของจีนก็ตาม การพบกันครั้งนี้แมคคาร์ธีกลายเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลสหรัฐที่พบหารือกับผู้นำไต้หวันบนแผ่นดินสหรัฐในรอบ สี่สิบสี่ ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ แมคคาร์ธีสสพรรครีพับลิกันซึ่งตามตำแหน่งของเขาในสภาผู้แทนราษฎรก็คือผู้นำหมายเลขสามในลำดับชั้นของผู้นำของสหรัฐได้ต้อนรับไช่อิงเหวินในช่วงเช้าวันพุธตามเวลาท้องถิ่นณห้องสมุดประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกน ในซิมีวันเร่รัฐแคลิฟอร์เนียใกล้กับลอสแอนเจลิสนะครับขณะเดียวกันก็มีกลุ่มผู้สนับสนุนไต้หวันหลายสิบคนรวมตัวกันอยู่ด้านนอกห้องสมุดเพื่อแสดงพลังสนับสนุนโบกธงชาติไต้หวันแล้วก็ส่งเสียงให้กำลังใจ ไช่อิงเหวินก็ได้ขอบคุณสหรัฐที่ยืนหยัดเคียงข้างไต้หวันมาโดยตลอดและได้กล่าวกับแมคคาร์ธีและนักการเมืองจากพรรคเดโมแครตและรีพับลิกันรายอื่นๆถึงความเชื่อมั่นของเธอครับโดยอ้างถึงคำกล่าวของอดีตประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนแห่งสหรัฐที่ว่าเพื่อรักษาความสงบสุขเราต้องมีความเข้มแข็ง ด้านแมคคาชีกล่าวกับผู้นำไต้หวันครับว่ามิตรภาพระหว่างประชาชนไต้หวันและอเมริกาเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งต่อโลกเสรีและสำคัญในการรักษาเสรีภาพด้านเศรษฐกิจสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคด้วยเช่นกัน ทั้งนี้นะครับจีนทำการซ้อมรบรอบไต้หวันในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาหลังการเยือนไต้หวันของนางแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐในขณะนั้นแล้วก็กระทรวงกลาโหมไต้หวันแถลงว่าเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐลำหนึ่งอยู่ในน่านน้ำนอกชายฝั่งด้านตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะไต้หวันก่อนการพบหารือกับระหว่างไช่อิงเหวินแล้วก็แมคคาชีในแคลิฟอร์เนียด้วยแต่บรรดานักวิเคราะห์คาดว่าปฏิกิริยาตอบโต้ของจีนมีมากกว่าเมื่อครั้งที่เพโลซีเยือนไทเปด้วยนะครับ
มาดูประเด็นที่เกาหลีใต้เขามีความเห็นออกมาถึงญี่ปุ่นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยน้ำที่ปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสี
ครับ
คือน้ำเนี่ยมันจะเกินความจุเขาก็เลยจะปล่อยลงมาในท้องทะเลนะคะแล้วมันจะส่งผลต่อสัตว์น้ำหรือไม่รวมถึงอาหารที่เรากินเข้าไปถ้าเกิดว่าเป็นอาหารทะเลเหล่านี้นะคะซึ่งพูดแล้วสมาชิกสมัชชาแห่งชาติหรือว่ารัฐสภาของเกาหลีใต้เองเขาก็เลยมีการรวมตัวกันนะคะเป็นการรวมตัวประท้วงค่ะที่บริเวณด้านหน้าสถานทูตญี่ปุ่นในกรุงโซลค่ะเพื่อคัดค้านการตัดสินใจของญี่ปุ่นในครั้งนี้เกี่ยวกับการที่จะปล่อยทิ้งน้ำเสียที่ปนเปื้อนนิวเคลียร์ทางท้องทะเลค่ะสสซึ่งทั้งหมดก็มาจากพรรคประชาธิปไตยแห่งเกาหลีใต้หรือว่าพรรค
ครับ
ดี พี เค ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านหลักได้พบหารือกับนายไดซุเกะนามิโอกะ อัครราชทูตประจำสถานทูตญี่ปุ่นเพื่อแสดงความไม่พอใจและคัดค้าน ซึ่งสมาชิกสมัชชาแห่งชาติได้กล่าวกับนักข่าวด้วยในเวลาต่อมาค่ะว่า ด้วยความปลอดภัยของประชาชนในญี่ปุ่นเองและในประเทศเพื่อนบ้านเป็นเดิมพัน ญี่ปุ่นควรที่จะล้มเลิกแผนการปล่อยน้ำเสียที่ปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีจากโรงงานโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ฟุกุชิมะที่ได้รับความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงเมื่อครั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หยางยีวอนยังสมาชิกสมัชชาแห่งชาติจากพรรคประชาธิปไตยได้กล่าวว่าการเรียกร้องไม่เพียงแต่เกาหลีใต้แต่ยังมีประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆอีกด้วยที่สามารถจะมีส่วนร่วมโดยตรงในกระบวนการตรวจสอบความปลอดภัยของน้ำเสียที่ปนเปื้อนนิวเคลียร์นี้ ญี่ปุ่นควรจะถอนแผนการปล่อยน้ำเสียดังกล่าวลงสู่ทะเลจนกว่าประเทศเพื่อนบ้านต่างๆจะแสดงความยินยอมกันอย่างชัดเจน นอกจากนี้บรรดาสสฝ่ายค้านเกาหลีใต้ยังกล่าวด้วยว่าสองประเทศควรจะหยุดการหารือเรื่องการส่งออกผลิตภัณฑ์ประมงจนกว่าจะได้รับการยืนยันถึงความปลอดภัยและรายละเอียดการกำจัดน้ำเสียที่มีกัมมันตภาพรังสีจะได้รับการกำกับดูแลเป็นอย่างดี ซึ่งสมาชิก สมัชชาแห่งชาติก็ยังมีแผนการที่จะเดินทางไปยังจังหวัดฟุกุชิมะในวันพฤหัสบดีนี้ด้วยนะคะ ย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่นอกชายฝั่งของญี่ปุ่น มีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์สามเตาที่โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิชิที่เกิดความเสียหายนะคะ หลังจากที่คลื่นสึนามิที่มีความสูงถึง สิบห้า เมตรซัดเข้าโรงไฟฟ้าแห่งนี้ และปัจจุบันนี้น้ำปนเปื้อนเนี่ยถูกเก็บเอาไว้อยู่ในถังที่โรงงานค่ะซึ่งคาดว่าจะเกินความจุในเร็วๆนี้ และกระบวนการปล่อยทิ้งน้ำปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีลงสู่มหาสมุทรนั้นก็คาดว่าจะใช้เวลานานหลายสิบปี ทั้งนี้ญี่ปุ่นตัดสินใจในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะเริ่มทิ้งน้ำเสีย ที่มีการปนเปื้อน กัมมันตภาพรังสีหรือที่เรียกสั้นๆว่าปนเปื้อนนิวเคลียร์เนี่ย ราวๆ หนึ่งจุดสองห้า ตันค่ะลงสู่มหาสมุทรโดยจะใช้เวลา สามสิบ ปีนับจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะพูดง่ายคือเขาจะค่อยๆทยอยปล่อยลงสู่มหาสมุทรนั่นเองนะคะใช้เวลา สามสิบ ปีนะคะ
อืม โอ้พาคุณผู้ชมไปดูที่ทางตูนิเซียนะครับสถานการณ์เรื่องของน้ำแห้งขอดน้ำไม่พอใช้นี่หนักหนาสาหัสมายาวนานกว่าประมาณสี่ปีนะครับหนักแค่ไหน บางครอบครัวเนี่ยมีการรายงานว่าคือบางทีไม่ค่อยได้ซักผ้าใส่เสื้อผ้าแบบว่าซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับแล้วก็การห้ามใช้น้ำในภาคของการเกษตรเนี่ยหรือว่ามีการจำกัดเนี่ยยังคงเป็นมาตรการที่ทางตูนิเซียเนี่ยนะครับดำเนินการอย่างต่อเนื่องให้ใช้ได้เฉพาะการบริโภคเท่านั้นนะครับ เขื่อนหลายแห่งของตูนิเซียระดับน้ำแห้งขอดภาชนะใส่น้ำในครัวเรือนของประชาชนว่างเปล่าครับประชาชนเนี่ยต้องยอมจ่ายค่าน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคเนื่องจากว่ารัฐบาลตัดสินใจประกาศงดจ่ายน้ำเป็นเวลาเจ็ดชั่วโมงต่อคืนหลังจากเผชิญภัยแล้งครั้งเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์จนส่งผลต่อวิกฤตการขาดแคลนน้ำขณะเดียวกันรัฐบาลตูนิเซียยังใช้มาตรการระบบโควต้าสำหรับน้ำดื่มในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาด้วยนะครับ และห้ามใช้น้ำในภาคการเกษตรจนถึงวันที่สามสิบกันยายนเนื่องจากว่าประเทศต้องต่อสู้กับภัยแล้งซึ่งขณะนี้เข้าสู่ปีที่สี่แล้ว ซามราออตเมนคุณแม่ลูกสี่วัยห้าสิบสี่ปีเนี่ยฮะใช้บ่อน้ำบาดาลในท้องถิ่นบอกว่า บ่อแห่งนี้เป็นแหล่งน้ำเพียงแห่งเดียวในหมู่บ้านต้องนำน้ำมากรองก่อนที่จะดื่มแล้วก็ปรุงอาหาร ทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยนะครับต้องประสบความเดือดร้อนอย่างมากเนื่องจากว่าการขาดแคลนน้ำเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่บ่อยครั้งที่ไม่มีแม้แต่น้ำในการซักผ้าต้องยอมสกปรกนานหลายเดือนทำให้ต้องใช้น้ำอย่างประหยัดที่สุดนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีประกาศจากกระทรวงเกษตรตุนิเซียห้ามใช้น้ำดื่มล้างรถรดน้ำต้นไม้ทำความสะอาดถนนรวมถึงสถานที่สาธารณะ ผู้ละเมิดเนี่ยก็จะถูกปรับแล้วก็จำคุกตั้งแต่หกวันจนถึงหกเดือน มีมาตรการลดการจ่ายน้ำดื่มในเวลากลางคืนในบางพื้นที่ของกรุงตูนิสเมืองหลวงแล้วก็เมืองอื่นๆเป็นเวลานานกว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมาครับซึ่งถือว่าเป็นมาตรการที่เริ่มเกิดความไม่พอใจในหมู่ประชาชนเป็นวงกว้างเนื่องจากการตัดสินใจในครั้งนี้ได้เพิ่มความตึงเครียดในสังคมซึ่งประชาชนก็ได้รับความยากลำบากจากอัตราเงินเฟ้อและเศรษฐกิจที่อ่อนแออยู่แล้วนั่นเองนะครับ ขณะเดียวกันมีรายงานว่าเขื่อนซิดีซาเรมในภาคเหนือของประเทศซึ่งถือว่าเป็นแหล่งผลิตน้ำดื่มสำคัญในหลายภูมิภาคขณะนี้ มีปริมาณน้ำลดลงเหลือเพียงร้อยละสิบหกของความจุอ่างเท่านั้นโดยเขื่อนนี้เนี่ยนะครับมีความจุสูงสุดอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบล้านลูกบาศก์เมตรครับโอ้โหจากสถานการณ์นี่ หนักจริงๆนะครับ น้ำในการใช้ทั่วไปเนี่ยแม้แต่บอกว่าคือซักผ้านี่ก็ยังแทบจะไม่เพียงพอเลยฮะ
อืม
อืม
ค่ะก็เป็นความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นนะคะก็เห็นเป็นตัวอย่างนะว่า
ครับ อืม
ส่วนสำคัญเลยเราต้องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไม่งั้นสภาพอากาศจะแปรปรวนจน
ครับ
แล้งก็แล้งหนักท่วมก็ท่วมจนไม่มีน้ำสามารถกักเก็บเอาไว้ใช้ในยามแล้งได้เลยนะคะ
อืม ครับอืม
ทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางโดยเครื่องบินนั่นเองหลายคนก็จะประสบกับสิ่งที่เคยเจอกันเวลาเดินทางนะคะ
อืม อืมอืม
เวลาที่จะมีกระเป๋าที่ขึ้นไปบนเครื่องบินเนี่ย
ครับ
อาจจะเจ็ดกิโลสิบห้ากิโลแล้วแต่นะคะ คือของที่เป็นของเหลวเนี่ย
อืม
ห้ามเกินร้อยมิลลิลิตรใช่ไหมคะแล้วก็เกิดภาวะที่หลายคนเผลอ
อืม ครับ
ทิ้งของกันไปหลายชิ้นก็มีนะคะแต่ว่าจะไม่เกิดขึ้นกับสนามบินที่กรุงลอนดอนของอังกฤษแล้วค่ะเพราะว่าเขายกเลิกมาตรการที่จะจำกัดปริมาตรของของเหลวที่จะขึ้นเครื่องแล้วนะคะคือยกเลิกเรื่องของหนึ่งร้อยมิลลิลิตรไปเนื่องจากว่านำเทคโนโลยีมาใช้ในการที่จะสแกนกระเป๋าก่อนที่จะขึ้นเครื่องนะคะก็เลยทำให้ไม่จำเป็นจะต้องเอ่อนำของออกจากกระเป๋าแล้วก็ช่วยประหยัดเวลาในการที่จะเดินทางได้ด้วยค่ะ
อืม
สนามบินลอนดอนซิตี้ของอังกฤษยกเลิกการบังคับใช้กฎระเบียบห้ามนำของเหลวปริมาณเกินหนึ่งร้อยมิลลิลิตรขึ้นเครื่องบินหลังจากที่บังคับใช้มาตั้งแต่ปี สองพันหก นะคะ ก็ทำให้ผู้โดยสารที่สนามบินลอนดอนซิตี้นั้นไม่จำเป็นจะต้องนำสิ่งของใดๆออกจากกระเป๋าเดินทางอีกแล้วในขั้นตอนของการตรวจกระเป๋าก่อนขึ้นเครื่องค่ะหลังจากที่สนามบินได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในขั้นตอนการตรวจกระเป๋า ก่อนหน้านี้มีการทดลองใช้เทคโนโลยีสแกนรุ่นใหม่มานานกว่าหนึ่งปีก่อนที่จะนำเครื่องสแกนรุ่นใหม่จำนวนสี่เครื่องมาใช้งานจริงเมื่อวันที่สี่เมษายนค่ะซึ่งสำหรับสนามบินลอนดอนซิตี้ก็ถือว่าเป็นสนามบินแห่งที่สองของอังกฤษที่นำเทคโนโลยีนี้มาใช้นะคะ สำหรับเครื่องสแกนจะแสดงผลออกมาในรูปแบบสามมิติคล้ายๆกับเครื่อง ซี ที สแกนที่ใช้ในโรงพยาบาลค่ะแล้วยังสามารถประเมินได้ด้วยว่าของเหลวในกระเป๋าผู้โดยสารนั้นเป็นอันตรายหรือไม่ ดังนั้นผู้โดยสารที่ผ่านจุดตรวจรักษาความปลอดภัยในสนามบินแห่งนี้จะสามารถนำของเหลวไม่เกินสองลิตรขึ้นเครื่องได้แล้วค่ะรวมทั้งไม่จำเป็นจะต้องนำแล็ปท็อปหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆออกจากกระเป๋าอีกด้วย การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มีขึ้นเพื่อบรรเทาปัญหาความล่าช้าที่มักจะเกิดขึ้นในขั้นตอนการตรวจกระเป๋าเดินทางหลังจากที่ผู้โดยสารต้องแยกสิ่งของต่างๆใส่ในถาดนะคะแล้วก็สแกนไปทีละถาด โดยขณะนี้กระเป๋าหนึ่งใบใช้ถาดเพียงแค่หนึ่งใบเท่านั้นค่ะช่วยประหยัดเวลาและก็ใช้เวลาเฉลี่ยเหลือเพียงสิบสองนาทีเท่านั้นช่วยเพิ่มจำนวนผู้โดยสารได้ถึงร้อยละสามสิบซึ่งอังกฤษเขาก็ตั้งเป้าเอาไว้ภายในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือกลางปีหน้าสนามบินเกือบทั้งประเทศจะใช้เครื่องสแกนรุ่นใหม่นี้นะคะ สำหรับเทคโนโลยีดังกล่าวถูกใช้ในสนามบินของสหรัฐอเมริกามาแล้วหลายปีค่ะซึ่งก็รวมไปถึงสนามบินในแอตแลนตาและก็ชิคาโกด้วยค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นข่าวที่น่าสนใจกันต่อนะครับ